สวัสดีครับจากเพจ PKJ Group นะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาใหม่อีกแล้ว รอบนี้มาเป็น MSI นะครับผมเป็นรุ่น GF65 นะครับ ตัวที่เป็นตัวไม่มีตัวปุ่ม numpad นะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ปุ่มที่แบบใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย ใช้งานง่ายๆ พกพาง่ายๆนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาในร้านเราเลย สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ มีประกันด้วยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กราคาประหยัดจากมือหนึ่ง พอสมควรแล้วก็ยังพอมีประกันอยู่ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราให้ดู part กันก่อนดีกว่าว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น MSI GF65 Thin นะครับ 10UE-235TH นะครับผม ก็เป็นรุ่น น่าจะเป็น starter สำหรับ คนที่อยากได้โน้ตบุ๊กไว้เล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนดีกว่า ฝาหลังยังติดพลาสติกอยู่เลย เงาวับสภาพสวยแน่นอน ให้ดูแวบๆ ค่อนข้างเนี้ยบเลยนะครับ ตัวนี้ ตามมุม โฟกัสหรือเปล่า ตามมุมไม่มีรอยตกแตกนะครับ อันนี้ทั้ง4มุมเลยนะ ช่องพัดลมฟิน ตัวช่องพัดลมนะครับ ยัง ไม่มีบุบมีล้มหรือแตก สภาพยังสวย ตัวนี้ค่อนข้างเนี้ยบเลย มีช่องระบายอากาศ3ช่องนะครับ ใต้เครื่องก็จะมี อันนี้รูค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าระบายอากาศได้ค่อนข้างโอเคแน่นอน ให้ดูด้านหลังนะครับน็อต ครบทุกจุด นะครับ ในส่วนของ Factory Seal เนี่ยโดนเจาะแล้วเพราะว่าตัวนี้มีการอัปเกรด ram ให้ด้วยเป็น ram 16 กิก แต่ว่า MSI ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องประกันตัวนี้ที่โดนเจาะถ้าเราบอกว่า เราไปอัปเกรด ram มาเขาก็จะสามารถเคลมให้นะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูเลยว่าทำงานได้ปกติไหม แต่เบื้องต้นผมเช็คไว้แล้วใช้งานได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ปุ่มกด อย่างเรียบสนิทสวยๆ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นข้อเสียหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีไฟนะครับ ไม่มีแบ็คไลท์ ตัวจอยังสวยอยู่นะครับ จอไม่ได้ติดฟิล์มนะ แต่ไม่มีรอยขูดขีดแน่นอน ตัวทัชแพดยังโอเค ไม่มีรอยติ๊กเกอร์ยังแปะอยู่สวยๆนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูพอร์ตข้างๆสักหน่อยดีกว่า ว่ามีพอร์ตอะไรมาบ้างนะครับ ด้านขวาจะมีเป็นพอร์ตแลนนะครับ 1 พอร์ต Type C 2 ช่องเลย แล้วก็ USB 2 ช่อง แล้วก็ Audio 1 ช่องนะครับ ในส่วนของด้านซ้าย ด้านซ้ายจะมีรูระบายอากาศ 1 ช่อง อะแดปเตอร์ แล้วก็ HDMI นะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับสเปคนี้นะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเปิดสเปคให้ดูคร่าวๆสักหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้สเปคโอเคไหมนะครับ นี่นะครับสเปคของตัว GF65 นะครับผมจะมาเป็น CPU i7 Gen 10 นะครับ 10750H นะครับผม ในส่วนของ RAM มาเป็น 16 GB ตามที่ผมแจ้งว่ามีการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ SSD ก็จะเป็น 512 GB นะครับ การ์ดจอจะเป็น RTX 3060 ตัวแรงเลยตัวนี้ สเปคนี้ผมรู้สึกว่าผมรีวิวบ่อยมากนะ 3050 3060 เนี่ยผมเจอบ่อยเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอในยุคสมัยนี้เลยนะครับ ลืมแจ้งไปว่าตัวนี้ค่าตัวจะอยู่ที่ 22,900 นะครับผม ถ้าซื้อผ่าน Shopee เรามีโค้ดส่วนลดให้ด้วย พิมพ์โค้ดส่วนลดว่า PKJ 200 ได้รับโค้ดส่วนลดไป 200 บาทเลยนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยสำหรับใครที่สั่งซื้อผ่านใน Shopee เนาะหรือถ้าใครมาที่หน้าร้านบอกเราก็ได้ว่าดูมาจากใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราให้ส่วนลดเหมือนกัน 200 บาท ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ประกันจะอยู่ที่เดือน 5 ปี 2023 ก็คือเป็นปีหน้าเราสามารถใช้ได้อีกประมาณสัก 8 เดือน สบายใจได้ยาวๆเลยนะครับผมค่อนข้างคุ้ม ถ้าใครสงสัยว่าตัวนี้ราคามือหนึ่งขายอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้สตาร์ทมาอยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับ ก็ถูกลงไปเยอะเลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กราคาเบาๆ ที่จับต้องได้ แล้วก็มีประกันเหลืออยู่คุ้มค่ามากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ test เครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องนี้จะทำงานได้ปกติไหมนะครับ อันนี้ผมเริ่มจากการ test ตัวแบตเตอรี่ก่อนละกันอะแดปเตอร์ต่อชาร์จได้ปกตินะครับ พอดีว่าตอนผม set up เครื่องมันเปิดไว้นานไปหน่อยแบตเลยจะหมด ตอนนี้แบต 14% โดยปกติตัวนี้เครื่องเนี่ยจะเปิดมาถ้าเผื่อไม่มีแบตจะอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าเราใช้งานกับด้านไหน ถ้าเผื่อสมมติเรา เล่นเกมไปด้วยเนี่ย มันก็จะกินแบตพอสมควรเลย แต่ถ้าเผื่อ standby มันสเปคมันจะบอกว่าอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ใช้เวลาในการชาร์จจนเต็มใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้ถือว่า test อะแดปเตอร์ไปในตัว แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ยังเก็บไฟอยู่ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ test จอกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะ test จอให้ดูนะครับว่าจอสภาพยังดีอยู่ไหม เริ่มจากสีขาวนะครับ ขอบไม่มีดำนะครับ จุดไว้เท่าที่ดูด้วยสายตาผมยังไม่มีนะครับ พวกจุดเดสจุดสีหลุดลอดออกมาก็ไม่มีนะครับ ค่อนข้างสวยเลย จะมีแค่ มีฝุ่นเกาะ ก็เช็ดก็ออกนะครับผม สีดำดู ดำสนิทไปเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะจอสำหรับผม ในส่วนของสีแดง โอเคดีนะครับ สีเขียวเนี่ยจะชอบเจอบ่อย แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่เจอนะ โอเค เรื่องของจอค่อนข้างสวยเลย จอตัวนี้มาเป็น Full HD นะครับผม ขับ frame rate ได้อยู่ที่ 140 Hz นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Wi-Fi กับเรื่องของ Audio นะครับ ว่าลำโพงใช้งานได้โอเคดีไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Wi-Fi กันสักหน่อยนะครับ Wi-Fi ใช้งานค้นหาได้ ครบทุกจุดในของร้านเราเลย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆผมไม่ค่อยเจอที่มีปัญหานะ ผมจะเจอเฉพาะแบบ พวกรุ่นเก่าๆ Gen 6 ลงไปเนี่ยจะเจอปัญหาบ่อย แต่ต่อไปในส่วนของลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ลำโพงให้ดูว่าตอนนี้เสียงมันลำโพงมีปัญหาไหม หรือว่าเสียงแตกหรือเสียงจี่อะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูกัน
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the younger generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all Now we've all had enough.
เสียงค่อนข้างดังโอเคมากๆเลยนะครับ เรื่องลำโพงนะครับค่อนข้างโอเคเลย เสียงดังดี ค่อนข้างดังเลยนะสำหรับผม ขนาดเปิดในกลางแจ้งยังได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนเลย ย่านเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียงแหลมอาจจะ บางๆหน่อย แต่ว่าพวกโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูเขาจะเน้นไปทางเสียงกลางกับเสียงเบสเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบฟังเพลงก็ถ้าฟังแบบสบายๆก็ใช้ตัวนี้ฟังก็ได้ แต่ถ้าเกิดชอบเสียงที่ detail หรือรายละเอียดมากกว่านี้ก็ต้องใช้เป็นลำโพงแยกนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ test เว็บแคมนะครับ เผื่อใครซื้อเครื่องนี้ไปแล้วอยากจะไลฟ์สดเกมสักหน่อยก็สามารถใช้งานได้ นี่นะครับ ภาพ smooth ไม่มีปัญหาไม่มีหน่วงเลย ความละเอียดกล้องเนี่ยจะอยู่ที่เป็นความละเอียดแบบ HD นะครับผม เดี๋ยวผมลองดูก่อนซิว่าใช่ไหม เป็นแบบ HD 720p 30 frame rate นะครับผม ก็โอเค พอใช้งานได้ใช้ประชุมหรือว่า ใช้ไลฟ์สดเล่นๆได้ เพราะว่าพอเราเอามาใส่ในโปรแกรมเนี่ย พอมันเล็กมันก็ดูชัดอยู่แน่นอนไม่มีปัญหาครับ ต่อไปจะเป็นการ test คีย์บอร์ดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นคีย์บอร์ด Ghosting เลยจะได้ เห็นภาพกันชัดๆเพราะว่าลูกค้าผมบางคน feedback มาว่ามันมองยากเวลาผมกดลงไปใน Notepad เดี๋ยวเราจะมาลอง test คีย์บอร์ดกันสักหน่อยนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัว numpad ไม่สามารถ test ได้นะครับผม คีย์บอร์ดผ่านเลย กดติดครบทุกปุ่มเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่อง MSI GF65 นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ test พอร์ต USB ด้านข้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป test 3DMark กัน โอเค เราจะเริ่มจาก USB ช่องขวาก่อนนะครับ ตัว Type C ยังไม่มี ตัวมา test ให้นะครับ ช่องแรก Detect แล้วนะครับ ต่อไป ช่องที่2 Detect แล้วครับ โอเค USB ทั้ง2ช่องใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ตัว Type C ผม ยังไม่มีตัว test ให้นะครับผม โอเค เดี๋ยว ต่อไปจะเป็นการ test 3DMark นะครับ ว่า i7 Gen 10 ตอนนี้มันคะแนนมันจะได้เท่าไหร่ มันแรงแค่ไหนนะครับผม โอเคครับ ตอนอันนี้จะเป็นการ test 3DMark สักรอบนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ CPU จะมาเป็น i7 10750H RAM 16 GB SSD 512 นะครับ แล้วการ์ดจอเป็น 3060 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของความร้อนระบายความร้อนได้ดีไหมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้จะเป็นการ test กราฟิกครั้งที่ 1 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3060 ตัวนี้จะได้คะแนนดีกว่า 3060 รุ่นอื่นหรือเปล่านะครับ Frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40-50 นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ก็ test ครั้งที่ 1 วิ่งอยู่ 50-60 เฟรม ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ถ้าเผื่อ frame rate มาประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการ test กราฟิกครั้งที่ 2 นะครับ มีเรื่องของแสงเงาเข้ามาเพิ่มเติม Frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 30 35 นะครับ drop ลงมา 30 20 กว่าๆก็ใช้สเปคการ render พวกแสงเงาเยอะขึ้น ทำให้ frame rate drop ลงมานะครับ แต่ก็ถือว่าลื่นนะ ผมว่า สเปคนี้เล่นเกมได้สบายเลย มันแรงจนผมไม่รู้จะเอาเกมอะไรมา test แล้ว ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะครับ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะหาเครื่องไว้เล่นเกม ซึ่งสเปคนี้ผมมองว่าเล่นเกมได้ในอนาคตได้ประมาณสัก 3-4 ปีเลย ยังไม่ต้องอัพก็ได้ไอ้พวกเนี้ย ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ test CPU นะครับ ตัวนี้เป็น i7 Gen 10 เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโอเคไหมนะครับ ต่อไปจะเป็นการ test CPU นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของการใช้งาน แล้วก็อุณหภูมิด้วยว่าเครื่องนี้ระบายความร้อนได้ดีไหม Frame rate อยู่ที่ประมาณ 40 เฟรมนะครับ ค่อนข้าง smooth เลย ทำงาน CPU ทำงานแค่ประมาณ 80% เอง ความร้อนขึ้นมาที่ 77 องศาโดยประมาณนะครับ เริ่มมี texture เยอะขึ้น frame rate drop ลงไปเหลือประมาณ 15 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนผมจะ test เป็น ตัว Acer Nitro นะครับ frame rate จะเหลือประมาณสัก 11 กว่า คะแนนถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับ อยู่ที่ 6,585 นะครับผม ในส่วนของกราฟิกได้คะแนนที่ 7,138 ในส่วนของ CPU จะอยู่ที่ 4,577 นะครับ ซึ่งก็ถามว่าสมน้ำสมเนื้อไหม ผมว่าการ์ดจอมันจะแรงกว่านะครับ ในขณะที่ CPU อาจจะ drop ลงมาหน่อย แต่ก็ไม่ได้ห่างชั้นกันมาก ถ้าเผื่อสัก 3,000 กว่า พวกนั้นน่ะ ผมว่ามันจะห่างชั้นกันเกินไปนะครับ แต่เมื่อเทียบกับการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอของ PC อ่ะ 3060 เนี่ย ของ PC จะทำคะแนนได้ดีกว่านะครับ จากที่ผมเคย test อยู่เครื่องหนึ่งที่เป็นเซต20,000 คะแนนตัวการ์ดจอจะได้ถึง 8,000 เลยนะครับ โดยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของความร้อนกันสักหน่อยดีกว่า ความร้อนการ์ดจอนะครับ ความร้อนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 80 ไม่ขึ้นไปแตะ 82 อยู่ที่ประมาณ 81 ในส่วนของ CPU นะครับ ความร้อนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 75 76 ก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีเลยนะครับ เครื่องนี้น่าจะเป็นเพราะมีช่องระบายความร้อนได้ประมาณ 3 ช่อง ซึ่งก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เผื่อใครมองหาโน้ตบุ๊กคุ้มๆ เล่นเกมแรงๆ ทำงานกราฟิกได้หรือทำตัดต่อได้ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ test เกมกันสักเล็กน้อยนะครับ ให้เห็นภาพว่าเวลาเล่นเกม frame rate มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็จริงๆ สเปคนี้เล่นเกมได้แทบทุกเกมอยู่แล้ว ผมก็จะพยายามหาเกมที่ทำให้ CPU ทำงานหนักๆไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะ test ด้วยเกม Killing Floor 2 นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของการตั้งค่ากันสักหน่อยดีกว่า ตัวแสดงสถานะมันอาจจะบังหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น สเกล Full HD นะครับผม แล้วก็พยายามปรับให้เป็น Ultra ให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ การ์ดจอทำงานอยู่ที่ประมาณ 96% เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยดีกว่าว่า มันจะกินทรัพยากรไหมนะครับ ตัวนี้จอเป็น 144 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่ามันจะลื่นตาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
You are here to clean out Zeds.
ว่าในจอภาพ มัน
And here come your first targets.
มืดเกินไปหรือเปล่านะ ครับ
Eyes open.
Frame rate จะวิ่งอยู่ประมาณ 130 120 ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างพูดน้อยนะครับ เพราะรู้สึกใช้สมาธิมากๆเลย เดี๋ยวจะลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่า frame rate เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ตัวการ์ดจอกับตัว CPU เนี่ยแทบไม่กิน เหมือนเกมนี้จะไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่เลย ไม่สิ ต้องบอกว่ากินสเปค แต่ว่าเครื่องนี้แรงเกินที่ เกมมันต้องการแล้วอะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่า มันโอเคไหม แล้วก็ในส่วนของ ram จะเห็นว่า ram ใช้อยู่ที่8 กิกโดยประมาณนะครับ 8-9 ซึ่งตัวนี้ใส่มาเป็น 16 ยังไงก็เหลือเฟือแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนึงนะครับ พยายามหาตัวละครที่ ใช้เอฟเฟกต์เยอะๆสักหน่อยเพื่อ ดึงอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 80 องศานะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นในห้องแอร์ด้วยนะครับ อุณหภูมิเลยอาจจะกดลงมาต่ำนิดนึง แต่ถ้าเผื่อใครไปใช้ในห้องพัดลมก็ควรมีที่รองโน้ตบุ๊กสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ลม flow
First batch of Zeds heading your way. Get ready to
ผมพยายามทำให้มันมีเอฟเฟกต์ไฟเยอะๆอยู่ แต่การ์ดจอกับ CPU ก็แทบไม่กินเลยนะครับ frame rate จะอยู่ประมาณสัก100
Keep it up. When you're done, I can reopen the trader pod.
ประมาณนี้นะครับ เกมจบแบบรวดเร็ว เป็นการรีวิวแบบรวดเร็วทุกอย่าง ก็ ให้ดูคร่าวๆว่าเล่นเกม นี้ได้สบายเลยนะครับ แถมแทบจะไม่กินทรัพยากรอะไรเครื่องเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test เครื่อง MSI GF65 นะครับผม ก็เผื่อใครสนใจโน้ตบุ๊ก ราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อย แล้วก็ยังมีประกันอยู่ ผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่มีงบสัก 20,000 20,000 นิดๆ เพราะว่าด้วยตัว CPU ที่ค่อนข้าง ยังใหม่อยู่ด้วย แล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับ บวกกับการ์ดจอที่ เขาเรียกว่าอะไรดี แรงประมาณในยุคนี้ ถือว่าเป็นตัวพื้นฐานเลย 3050 3060 เนี่ย ตอนนี้เล่นเกมได้แทบทุกเกมเลย ก็ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ในงบนี้ เผื่อใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ วิธีการสั่งซื้อเราก็มี ค่อนข้างหลายช่องทางนะ ถ้าง่ายสุดคือมาที่ร้านของเราเลย สามารถทักแชทมาขอ location วิ่งเข้ามาดูเครื่องดูสภาพว่าถูกใจไหมตรงตามที่เรารีวิวหรือเปล่า หรือถ้าใครไม่สะดวกมาที่นี่ก็สามารถที่จะ ให้เราส่ง Line Man Grab ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สะดวกปลอดภัยแน่นอนไม่มีปัญหา หรือถ้าใครไม่มั่นใจจริงๆ ก็เผื่อใครไม่มั่นใจสามารถสั่งซื้อผ่านทาง Shopee Lazada ได้เลยนะครับ เรามีโค้ดส่วนลดด้วย ก็สามารถกรอกโค้ดส่วนลด อย่างตอนนี้ก็จะเป็น PKJ 200 เรามีส่วนลดให้ 200 บาทนะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ปลอดภัยสบายใจแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเผื่อเกิดอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนกับทาง Shopee ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเพิ่มเติมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้ก็สามารถแอดไลน์เรามาได้เลย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะทิ้ง QR code ไว้ให้นะครับ ก็ทักมาสอบถามหรือสั่งซื้อทางช่องทางนั้นก็ได้นะครับผม ยังไงฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับ ร้าน PKJ Group ขายโน้ตบุ๊กมือสอง คอมพิวเตอร์มือสองนะครับ เราเอามารีวิวชัดเจนให้ดูเลยว่าเครื่องเป็นยังไง สมบูรณ์แค่ไหน สภาพสวยแค่ไหนนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ